สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องพระบ้านพระเหมาราคา 100 แล้วก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ๆในติดตามน้องไว้ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะพี่ๆนะ วันนี้ก็ EP ที่ 48 นะคะ พี่ๆท่านใดชื่นชอบรายการไหนก็จำเลขรายการให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ นี่ช่องทางการติดต่อของน้องนะ นี่ก็สามารถสแกน QR code ได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนะ 099-1036096 นะคะ พี่ๆนะ อย่าลืมนะคะ จดจำเลขรายการแล้วก็เลข EP ให้น้องกันด้วยนะ วันนี้ก็จะมีพระสวยๆมาให้พี่ๆรับชมอีกแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในทุกๆวันเลยนะพี่เนี่ย พี่ๆอภัยด้วยนะคะ ลิ้นพันนิดหน่อยพี่ๆนะ เราก็จะมาดูรายการที่1กันเลยพี่ๆค่ะ รายการที่1นะ นี่เลยค่ะ หากเบอร์ไม่ชัดก็ทักมาสอบถามขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้เลยนะ รายการที่1ของน้องพี่ๆค่ะ นี่เลย จะเป็นพระปิดตาแนวยืนแบบนี้เลยนะ ยืนตรงเหมือนเคารพธงชาติเลยนะคะ ดูปิดตาปิดหูแบบนี้เลยพี่ๆ รายการนี้รายการที่1นะคะ ราคาก็100บาทนะ เห็นไหมน้องบอกแล้วว่าราคาถูกๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่2ค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่9พี่ๆค่ะ ขนาดก็จะใหญ่กว่าเหรียญ10นิดหนึ่งนะคะ นี่จะเป็นรูปทรงตอนหันข้างแบบนี้เลย พระฉายาลักษณ์ของท่านนี่สวยสง่าจริงๆพี่ๆนะ รายการนี้ก็จะเป็น ด้านหลังนะคะรายการที่ 2 พี่ๆนะ
เออครับหายไปแล้ว
สวยๆเลยนะคะ
อืมครับ หมอดูกล้องแล้ว
ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่3ค่ะ นี่เลยค่ะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดูพี่ๆเป็นเหรียญทรงแนวยาวอีกแล้วสวยมาก เลี่ยมใส่กรอบมาด้วยพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะ ดูด้านข้างไม่มีนะคะ ให้เห็นนะคะ เราดูด้านหลังกันดีกว่าพี่ๆนะ นี่สวยมากเลยนะคะ รายการที่3นะพี่ๆนะ
เดี๋ยวผมส่งรูปเดี๋ยวผมส่งรูปเข้าไป
นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการนี้จะเป็นรายการที่4ค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นพระกุเก่าน้องไม่ทราบที่มานะ ก็จะเก่าๆเริ่มตกสะเก็ดมีขึ้นคราบกรุขาวๆเขียวๆแบบนี้เลยพี่ๆรายการนี้รายการที่4นะ ราคาก็100บาทนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่5ค่ะ รายการนี้นะคะก็จะเป็นพระเก่าน้องไม่ทราบที่มานะ จะเป็นเนื้อสีขาวแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะมาดูด้านข้างกันนะพี่ๆนะ นี่นะคะ เป็นพระเก่าเนื้อสีขาวๆแบบนี้เลย รายการนี้รายการที่5นะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 6 ค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยพี่ๆนะ จะเป็นปีพ.ศ. 2482 นะคะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะ ชื่นชอบก็อุดหนุนกันได้เลยนะ ส่วนด้านหลังประมาณนี้เลยนะ รายการนี้รายการที่ 6 นะคะ ไปนะคะจะเป็นรายการที่ 7 ค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นสมเด็จจิตรลดาพี่ๆนะ นี่นั่งมาบนบัวสวยมากเลยนะคะ ดูด้านข้างนะ ไม่ค่อยมีมาเหมือนกันนะคะ สมเด็จจิตรลดานะ นานๆก็จะมาทีนะคะ ชื่นชอบก็ต้องไวนิดนึงนะคะ เพราะว่าหมดเร็วจริงๆพี่ๆนะ รายการนี้นะ รายการที่ 7 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 8 ค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นหลวงพ่อเงินพี่ๆนะ เป็นรูปหล่อนะคะ เนื้อหาเก่าๆเลยนะ ดูด้านข้างนะคะ ส่วนด้านหลังประมาณนี้เลยพี่ๆค่ะ อันนี้จะเป็นฐานนะ รายการที่ 8 นะคะ ชื่นชอบก็อุดหนุนกันได้เลยนะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 9 ค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นสมเด็จปกโพกรอบทองสวยมากเลยนะคะ เลี่ยมใส่กรอบสีทองมา ด้านกรอบด้านหน้าก็จะฝังเพชรด้วย แอบลงยามาด้วยนิดนึงนะคะ ส่วนด้านหลังเนื้อหาก็จะมีเหมือนขัดตะไบผงทองแบบนี้เลยพี่ๆ สวยๆเลยรายการนี้ราคาแค่ 100 บาทนะคะ รายการที่ 9 นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 10 ค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นพระซุ้มกอพี่ๆค่ะ พระซุ้มกอนะ รายการนี้เก่ามากเลยดูนะคะ เริ่มมนมนล่อยหล่อนะคะ ความสึกของเขานะ ดูด้านหลังนะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะ รายการที่ 10 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 11 ค่ะ รายการนี้ น่าจะเป็นหลวงปู่ทวดหรือเปล่าคะ เก่าๆแบบนี้ น้องก็มองไม่ค่อยเห็นด้านหน้าเหมือนกันนะ นี่พี่ๆท่านใดชอบก็อุดหนุนกันได้เลยนะ เลี่ยมใส่กรอบมาด้วยนะคะ รายการนี้รายการที่ 11 พี่ๆนะ ราคา 100 บาทนะคะ พร้อมกรอบไปด้วยแบบนี้เลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 12 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อปานนะคะ เหมือนจะขี่ปลาหรือเปล่าพี่ๆนะ เป็นปลาหรือเป็นเม่นน้องก็มองไม่ออกเหมือนกัน แต่ว่าพิมพ์ชัดสวยมากนะ ดูนะคะ ดูด้านข้างนะพี่ๆนะ ด้านหลังประมาณนี้เลยพี่ๆคะ รายการที่ 12 นะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 13 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาตลับเงินพี่ๆนะ เลี่ยมมาด้วย ปกติจะไม่เลี่ยมนะคะ ก็จะสวยมากเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนด้านหลังนะ เนื้อหาของเขานะคะ รายการนี้รายการที่ 13 ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่14ค่ะ นี่เลยค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็น พระสมเด็จหรือเปล่าพี่นะ <laughs> เป็นแนวยาวแบบนี้เลยนะคะ ยาวมากนะพี่ๆนี่ ด้านข้างนะก็จะเป็นสีดำๆแบบนี้เลยนะคะชื่นชอบก็อุดหนุนกันได้นะ รายการที่14นะคะ อย่าลืมนะคะเบอร์โทรศัพท์ของน้องนะก็จะเป็น 099-1036096 นะพี่ๆนะ อุดหนุนกันได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ รายการนี้จะเป็นรายการที่15นะคะ จะเป็นรูปหล่อพระเจ้าตากนั่งอยู่บนบัลลังก์แบบนี้เลยพี่ๆดูนะ สวยๆเลยนะคะ สีประมาณนี้เลย ส่วนฐานของเขานะ รายการนี้รายการที่15นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่16ค่ะ นี่เลยค่ะ รายการนี้จะเป็นพระขุนแผนแสนสถานพี่ๆนะ ก็จะหน้าดำๆไปแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่16นะ ใหญ่ๆเลยนะคะ เก่าๆแบบนี้ราคาแค่100บาทนะ นี่อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะพี่ๆนะ เพราะว่าน้องมีพระสวยๆมาทุกๆวันเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่17ค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ มีคราบกรุคราบเกล็ดเลยพี่ๆด้านข้างนะ ส่วนด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลย ราคา100บาทนะ รายการที่17นะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่18ค่ะ เอ๊ะ รายการนี้นี่เหมือน พระนางพญาหรือเปล่า รายการนี้นะคะ ก็จะเป็นรายการที่18นะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆนะ ดูลักษณะรูปทรงของเขาประมาณนี้เลยนะคะ ราคาก็100บาทนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่19ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นพระลีลาพี่ๆค่ะ เนื้อหาก็จะเป็นกรุเก่าๆแบบนี้เลยนะ ดูนะคะ ด้านหลังพี่ๆสวยๆเลยเลี่ยมใส่กรอบมาด้วยราคา100บาทนะ รายการที่19นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่20ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญพระปฏิมากรมงคลบพิตรนะ นี่จากจังหวัดอยุธยานะคะ ก็จะเป็นเหรียญ ที่มีพระประธานนั่งอยู่ตรงกลางบนแท่นแบบนี้เลยนะ เก่าๆเลยนะคะ ส่วนด้านหลังเหรียญจะเป็นยัน แบบนี้สูงยันยอดเหรียญเลยพี่ๆรายการที่20นะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่21ค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นพระสมเด็จเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ดำๆแบบนี้เลยนะ ก็จะเลี่ยมใส่กรอบมาด้วย เป็นกรอบสีนาคนะคะ นี่เลยพี่ๆ เก่าๆเลยนะ เนื้อหาด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่21นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่22ค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นพระกิ่งพี่ๆนะ อุ้มอะไรมาด้วยน้องก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เก่าๆเลยนะ ดูด้านข้างนะ ส่วนด้านหลังเนื้อหา นี้เป็นที่คุ้นเคยกันเลยนะคะ ส่วนฐานประมาณนี้เลยพี่ๆนะ รายการที่ 22 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 23 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญฉลุพี่ๆนะ เดี๋ยวเรามาทายหลวงพ่อกันนะคะ ว่าด้านหลังเป็นหลวงพ่ออะไร ด้านข้างนะ นี่เลยด้านหลังนะคะ จะเป็นของหลวงปู่เอี่ยมนะ รายการนี้รายการที่ 23 พี่ๆนะ สวยๆเก่าๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 24 ค่ะ เป็นพระรอดเก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆ เริ่มขึ้นคราบกรุดินสนิมแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะประมาณนี้เลย รายการที่ 24 นะคะ ก็ราคา 100 บาทนะ อย่าลืมนะคะ ชื่นชอบรายการไหนจดจำเลขรายการให้น้องกันด้วยนะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 25 ค่ะ รายการนี้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหล่อเก่าๆ เหมือนจะเป็นนักปกเลยพี่ๆนะ เป็นเหรียญรูปทรงสามเหลี่ยมแบบนี้เลย ดูด้านข้างนะ ส่วนด้านหลังนะคะประมาณนี้เลยค่ะ เหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้ราคาก็ 100 บาทเหมือนกันนะคะ รายการที่ 25 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 26 ค่ะ รายการนี้จะเป็นพระปิดตาหน้าลอยค่ะ นี่นะคะก็จะลอยมาแต่หน้าแล้วก็หน้าตัก ส่วนตัวก็จะจมหายไปแบบนี้เลยพี่ๆนะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นเหมือนยันลักษณะนี้เลยนะ รายการนี้ก็จะเนื้อมันๆเงาๆเลย รายการที่ 26 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 27 ค่ะ นี่เลยค่ะ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดุลพี่ๆนะ นี่เลยสวยมาก เป็นเหรียญออกสีเงินๆแบบนี้เลยนะคะ ดูด้านข้างนะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นช้างจังหวัดสุรินทร์พี่ๆ นี่ รายการนี้รายการที่ 27 นะคะ
ครับผม
ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 28 ค่ะ รายการนี้เป็นพระปิดตาแบบนั่งนะพี่ๆนะ ดูนะ สวยมากนะคะ
ได้
ดูด้านข้างนะ ด้านหลังก็จะเป็นแปะยันแบบนี้เลยเนื้อหาก็จะออกแนวสีดำๆนะคะ
เยอะอยู่
รายการนี้รายการที่ 28 นะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 29 ค่ะ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ จะเป็นเหรียญธรรมขันธ์พี่ๆนะ ดูนะคะ ดูด้านข้างนะ ส่วนด้านหลังพี่ๆค่ะ นี่เลยประมาณนี้เลยนะ จากวัดหนองโพนะคะ รายการที่ 29 นะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 30 ค่ะ
อ๋อ
นี่เลยค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านข้างก็จะมีช้างมาด้วย2เชือกพี่ๆนะ นี่เป็นเหรียญสีเงินเงินชัดมากพิมพ์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนด้านหลังจะเป็นหน้าหลวงปู่ทิมนะ นี่หน้าหลวงปู่ทิมด้านหลังก็ชัดเหมือนกันนะคะ รายการนี้รายการที่ 30 นะ นี่เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องเผื่อพี่ๆท่านใดเพิ่งเคยรับชมช่องน้อง และจะสนใจนะคะ ก็นี่เลย สามารถสแกน QR code เข้ามาทักสอบถามเพิ่มเติมในร้านได้เลยนะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์นะ 099-103-6096 นะคะ เพียงใดที่เพิ่งรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะวันนี้ EP ที่ 48 นะคะ วันนี้ก็ราคา 100 บาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ ก็จะมีค่าจัดส่งนะคะ บ้านละ 50 บาทคุ้มๆเลยพี่ๆซื้อกี่องค์ก็ค่าส่ง 50 บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 31 ค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นพระทรงก่อเลี่ยมใส่กรอบทองมาพี่ๆนะ กรอบด้านหน้าลงยามาสวยมาก เนื้อหาพระเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆเลยได้ทั้งพระได้ทั้งกรอบราคาแค่ 100 บาทนะ ชื่นชอบไหมรายการนี้รายการที่ 31 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 32 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญใบขี้เหล็กหลวงปู่แพ้วพี่ๆนะ นี่รูปทรงเหมือนใบขี้เหล็กเลยเป็นวงรีแบบนี้นะคะ แต่ว่าใช้ต้มทำแกงไม่ได้นะพี่ๆนะ รายการนี้รายการที่ 32 นะคะ นี่เลย สวยๆเลยนะ ด้านหลังประมาณนี้นะคะ เป็นรุ่นปลอดภัยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 33 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จเนื้อหาเก่ามาก ดูนะคะ ชัดๆแบบนี้เลยเนื้อหาเก่าๆเลยนะคะ พระสมเด็จนะ ก็จะเรียบใส่กรอบสีเงินด้านหน้าฝังเพชรมาเม็ดโตมากพี่ๆ ดูนะ ด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ รายการนี้สวยๆเลย รายการที่ 33 นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 34 ค่ะ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยพี่ๆค่ะ ด้านหน้าก็จะเก่าๆเขียวๆแบบนี้เลยนะ รายการที่ 34 นะ ส่วนด้านหลังนะคะ เนื้อหาประมาณนี้เลยพี่ๆนะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 35 ค่ะ นี่เลยนะคะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ นี่เลยเก่าๆแบบนี้เลยนะ ดูด้านข้างนะคะ
ครับผมครับ
ส่วนด้านหลังประมาณนี้พี่ๆ นี่ฐานของเขาเก่าๆเลยนะ
ฮัลโหลครับ
รายการที่ 35 นะคะ
ฮัลโหลครับ
ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 36ค่ะ
พี่ โอเคเรียบร้อยแล้ว
รายการนี้จะเป็นเหรียญหล่อเก่าๆเลยพี่ๆนะ นี่คุ้นไหมคะ น้องคุ้นเหมือนกันน้องจำชื่อไม่ได้นะ นี่ด้านข้างนะคะ ส่วนด้านหลังพี่ๆก็จะมียันมาด้วยแบบนี้ ถ้าเกิดชอบก็อุดหนุนกันได้นะ ราคาเป็นกันเอง 100 บาทถูกๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่37ค่ะ นี่เลยนะคะจะเป็นพระปิดตามาแบบเหรียญพี่ๆรายการที่37นะดูนะมาบนใบไม้อยู่ แบบนี้เลยน่าจะอยู่ในป่าหรือเปล่านะคะรายการนี้รายการที่37นะดูด้านข้างนะคะดูด้านหลังพี่ๆสวยๆเก่าๆกันเลยนะ
ครับ พระบ้านไหนขายครับ
ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่38ค่ะ
อ่า
นี่เลยนะคะจะเป็น
38อยู่ครับ
เหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้เลยน้องก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าเป็นเหรียญอะไรหน้าแปลกๆเลยน้อง
34อยู่ครับ
อาจจะเคยเห็นนะแต่ว่าลืมพี่ๆนะเก่าๆเลยนะ
ครับชื่อพระครับ
ด้านหลังจะออกแนวเรียบๆประมาณนี้เลยพี่ๆรายการนี้รายการที่38นะคะ
โอเครู้อยู่ครับ
ต่อไปนะคะเป็นรายการที่
ครับผมครับ
39ค่ะรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญหล่อโบราณวัดบ้านแหลมนะ พี่ๆเลยดูนะเก่าๆอุ้มบาทแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างนะ ส่วนด้านหลังนะคะเนื้อหาประมาณนี้เลยรายการนี้รายการที่39นะ
อืม
ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่40ค่ะ นี่เลยค่ะเป็นพระหลวงปู่ทวดพี่ๆนะเป็นพิมพ์เตารีดนะคะมีคราบกรุขึ้นเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ดูด้านข้างนะ ประมาณนี้เลยค่ะ ด้านหลังมีเขียนแบบนี้นะพี่ๆนะน้องเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันที่เป็นพิมพ์เตารีดแล้วมีตอกด้านหลังเป็น อะไรไม่รู้วัด
ขอบคุณครับ
ช้างให้นะคะเป็นเขียนไว้วัดช้างให้นะแบบนี้เลยรายการที่40นะพี่ๆนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่41ค่ะ นี่เลยค่ะเป็นพระปิดตานะคะเนื้อหาแบบนี้เลยเก่าๆมาก ดูด้านข้างนะมีคราบกรุขาวๆคราบดินขึ้นแบบนี้เลยค่ะส่วนด้านหลังพี่ๆนะประมาณนี้เลยนะ รายการนี้รายการที่41นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่42ค่ะ นี่เลยค่ะเป็น พระกุเก่านะพี่ๆนะ ก็จะเป็นพระ นั่งเรียงกันแบบนี้เลยจะเป็นเนื้อดินนะคะเก่าๆแบบนี้เลยด้านหน้าก็แปะแผ่นทองมาด้วยนะด้านข้างนะคะ ส่วนด้านหลังพี่ๆคะประมาณนี้เลยรายการนี้รายการที่42นะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่43ค่ะ นี่เลยค่ะเป็นพระปิดตาเนื้อหาแบบนี้เลยนะแปะแผ่นทองมาด้วยด้านหน้าจะเป็นเนื้อหาสีดำๆนะคะ ดูด้านข้างนะพี่ๆนะ ส่วนด้านหลังเนื้อหาประมาณนี้เลยค่ะรายการนี้รายการที่43นะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่44ค่ะรายการนี้นะคะจะเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชนะพี่ๆนะ มีดีเทลตรงไหนดูดีๆนะคะชื่นชอบไหมก็อุดหนุนกันได้เลยนะด้านข้างนะ
อืม
ส่วนด้านหลังนะคะประมาณนี้เลยพี่ๆนะรายการนี้รายการที่44นะ
ครับผม
ต่อไปนะคะเป็นรายการที่
โอเคครับอยู่ครับเดี๋ยวส่งรูปให้ครับ
45 ค่ะ นี่ค่ะรายการที่45นะคะ เป็นพระกูเก่าน้องไม่ทราบที่มานะคะก็จะเนื้อหาประมาณนี้เลย ดูด้านข้างนะ ส่วนด้านหลังของเขานะคะ รายการที่ 45 ประมาณนี้เลยนะคะ เก่าๆเลยพี่ๆนะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 46 ค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็น เหรียญหลวงพ่ออะไรนะน้องลืมอีกแล้วพี่ๆนะ จะเป็นเหรียญสีเงินเงินแบบนี้เลยนะคะ ดูพิมพ์ด้านหน้าชัดมากเลยนะ รายการที่ 46 นะคะ ด้านข้างนะ ด้านหลังก็จะเป็นเนื้อหายันแบบนี้เลยนะ ราคาก็ 100 บาทนะคะ คุ้มๆเลยเหรียญสวยๆแบบนี้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 47 ค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นพระสมเด็จเลี่ยมกรอบกรอบเก่าแบบนี้เลย เนื้อพระด้านในก็จะออกแนวแบบนี้เลยพี่ๆนะ สี นวลๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนด้านหลังประมาณนี้เลยพี่ๆรายการนี้ก็ใหญ่นะคะ รายการที่ 47 นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 48 ค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพี่ๆนะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะ เป็นพิมพ์อะไรน้องก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็จะนั่งบนแท่นมาด้วยแบบนี้เลยด้านหลังนะ ส่วนฐานของเขาประมาณนี้เลยพี่ๆรายการนี้รายการที่ 48 นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 49 ค่ะ นี่เลยค่ะ รายการนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดพี่ๆนะ สวยมากเลยนะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะ มีคราบดำๆขึ้นด้วยนะ ดูด้านข้างนะคะ พิมพ์ชัดๆเห็นสบงเลยพี่ๆนะ ดูด้านหลังนะ ส่วนฐานก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ นี่ตอกชื่อหลวงพ่อแล้วก็ชื่อวัดด้วยนะ รายการที่ 49 นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 50 ค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นพระปิดตาพี่ๆค่ะ เนื้อหาเก่ามากดูนะคะ เริ่มผุเริ่มพังแล้วนะ ดูนะคะชื่นชอบพระเก่าๆชอบเก็บชอบสะสมก็อุดหนุนกันได้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 50ค่ะพี่ๆนะ สำหรับวันนี้นะคะนี่เลยค่ะ ช่องพระบ้านพระเหมาราคา 100 น้องก็มีมาให้รับชมทั้งหมด 50 รายการเลยพี่ๆนะชื่นชอบก็อุดหนุนกันได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อก็ประมาณนี้เลยพี่ๆนะสำหรับวันนี้นะคะ EP ที่ 48 น้องก็ขอลาไปเพียงเท่านี้พี่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ